โอเคครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Ranger นะครับผม วันนี้เราจะมาตีกิวเลตกันนะครับ
เสียงหน่อยดิ เสียงเพลงหน่อยดิ
วันนี้มาตีกิวเลตกันเลยนะครับผม
เสียงเพลง ตีกิเลส จะง่ายขนาดไหนไปดูกันนะ
ใช่แล้วครับ
ขอตัดไปตอนที่ตีกิเลสเลย ตัดเลย
นี่ครับเราก็จะมาตีรูเบลนะครับผม คลิปนี้ผมก็จะแจกลิงก์โปร Ranger โปรกิวเลตให้ด้วยนะครับ แล้วก็ผมจะสอนให้ด้วยนะครับ เริ่มมาก็โดนโคนี่แล้วเหรอ เจ๋งไหม
แล้วมันก็จะตายนะครับผม
ใช่แล้วครับ
มันจะตายไหมเอ่ย
รอบรอบเดียวจะตายไหมครับ
ไม่ตายมั้ง
ตายสิ
จะตายสิ เหลือเวลาอีกนิดเดียวอะ ชนะไหมเนาะ
ไม่ชนะก็เอาอีกดาบไง
อืมไม่ชนะเอาอีกด่านเหรอ
อ่า เสร็จแล้วครับ ตายแน่นอนครับ อ่า เฮ้ย อันนี้โดนเจมส์นักเวทหรือเปล่า ไม่ใช่โดนโคนี่ เฮ้ย ไม่ใช่ โดนเจมส์นักเวท แพ้แน่นอนครับ ด่านนี้ โอเคครับ
แพ้แพ้ครับแพ้
ไปตีวดีมีอีกครั้งนะครับผม เดี๋ยวจะสอนโปรไลเจอร์ด้วยนะครับ ลองครับ
ยังเหลือห้าอยู่นะครับ
จะ
โจมตีอีกรอบมันก็ตายแล้วครับ
เรา skill นะครับผม
บวกก็ง่ายมากเลยเราไม่โดน skill บอสด้วย
skill อะ skill บอส
ใช่โมไม่เอา กาก
มันไม่ช่วยเพิ่ม damage เราเลยไม่ปล่อยหมูครับ นะครับ ชนะแล้ว
ชนะแล้วครับ มันจะได้ของอะไรบ้าง
ไปดูกันได้ครับได้ของอะไรครับ
ได้รัวๆครับได้รัวๆ ดูที่เลทใช่ไหม
ตรงนี้กองรางวัลนะครับ ได้หกหกบวกหกดาวสิบลูกนะครับ ก็ดีอยู่นะครับ โอ้
โอ้
โอ้อยากได้ตั้งนานแล้ว เข็มขัดน้ำตาแห่งเกียรติยศ
ได้ของดีนะครับได้ของดี
โอ้ของดี นี่ไม่ดีอ่ะ เย็ดเค
แล้วแล้วแต่แล้วแต่ดวงนะครับ
มันจะได้ของดีหรือเปล่า
โอ้โหเด็กเชียงใหม่ใส่รองเท้าเข้ามาด้วยเว้ย อยากจะขอเชิญ ออกไปเล่นข้างนอก
ครับเรามาตีวันนี้มีกันอีกครับ ตีวันนี้มีกันนะครับผม เมื่อกี้มีเสียงรบกวนเพียงเล็กน้อยนะครับ
ทำไม เพชรมึงเยอะจังวะ ฮะ
มีเสียงรบกวนเพียงเล็กน้อยนะครับผม มีสิบเพชรเองนะครับ
เล็กน้อยนะเล็กน้อยไม่เยอะมาก มีอยู่นะแต่มีเล็กน้อย
คือผมได้เข็มขัดแห่งเกียรติยศนี่ดีใจมากเลยครับ
ตอนนี้แพ้ป่ะเนี่ย
ไม่ไม่แน่
เลือดแม่งไม่ลดเลย
แล้วแต่ดวง
เออ เหลืออีกนิดเดียวนะ
แพ้แน่นอนเลย แพ้แน่นอน
แพ้แน่นอนอ่ะ
ไปโดน skill เลยนะครับ โดนไปแล้วรอบนึงโดนเจมนะครับ เฮ้ยคราวนี้โดนปืนคราวนี้โดน คราวนี้โดนแชมเปญ
เอาเว้ยเอาเว้ย
แพ้อยู่ดีครับ แล้วค่อยไปเติม
แพ้อยู่ดีนะครับแพ้อยู่ดี เราเติมดีไหมเอ่ย
อืมไม่ครับเดี๋ยวไปเล่นให้วิวอัพดีกว่าครับโอเคครับ โอเคแพ้นะครับเดี๋ยวก็ไปจะไปสอนโปรกิวเรตนะครับผม
ขอ
โอเคครับจากคุณที่โหลดมาแล้วก็กดเข้าตรงดาวน์โหลดนะครับผมแล้วก็คุณก็กดเข้าเลือกตรงนี้แล้วก็ กดแสดงไฟล์ซ่อนนะครับมันจะปิดอยู่ต้องกดแสดงไฟล์ซ่อนนี้นะครับ คุณโหลดมาเสร็จคุณก็จะได้แป๊บหนึ่ง คุณก็จะได้ แฟ้มสวม skin กิลเลตเอ็กสกิลนะครับผมแตกไฟล์ไปที่นะครับแล้วกดตกลงนะครับ มันช่างง่ายเหลือง่ายจริงๆนะครับแล้วก็กดตรงนี้ครับ
กดเข้าไปเลยแล้วก็แล้วก็เข้าไปอีกแล้วก็กดนี่
กด กด แล้วก็กดเลือกทั้งหมดครับ
กดค้างแล้วก็เลือกทั้งหมดแล้วก็กดก๊อป
กดตรง Android Data แล้วก็ Ranger แล้วก็ ไอ เอส นะครับ ไอเดียวครับ <laughs> ลืมกด Copy นะครับลืมกด Copy ครับ
ช้านิดนึงนะครับ
ขอขออภัยด้วย กดเลือกทั้งหมด แล้วก็กด
ควรจะไปเล่นมัน
คัดลอกครับแล้วก็ วางครับ
สำหรับด้านที่ไม่เข้าใจก็
ขออภัยด้วยนะครับผมผมจะ
อาจจะเร็วไปนิดนึงนะครับ
ผมจะแจกลิงก์อยู่ใต้ description นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe กันด้วยนะครับผม